อรุณสวัสดิ์ค่ะมะนาวและมันในนะคะ ตอนนี้มะนาวก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟธนบุรีตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าเรามีนัดเดินทางกันไปหัวหิน เราจะไปเที่ยว ชายทะเลหัวหินกันนะคะ สถานีรถไฟธนบุรี ที่นี่นะคะก็ มีรถไฟ ไปได้หลายที่เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ เริ่ม จากธนบุรีศาลายาเลยนะคะ ตั้งแต่ตี 4นี่ก็เริ่มมีรถไฟแล้วนะคะ แล้วก็ ไป ธนบุรีหลังสวนนะคะ ซึ่งมะนาวเนี่ยแหละไป 7:30นะคะ ลงที่หัวหิน ค่ารถไฟแค่ 42 บาทเองนะคะ จะถึง ลงหัวหินนี่ก็น่าจะประมาณตอน4 ชั่วโมง น่าจะ4 ชั่วโมงนะคะ ชิลๆบนรถไฟก็จะมีอาหาร มีน้ำดื่ม มีโอ้กิจกรรมเยอะแยะมากมาย แล้วก็ยังไปที่ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะ ที่มะนาวไปขึ้นเขาล้อมหมวกนะคะ ที่นั่นจะเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ สุดยอดเลยรีวิวนี้ก็มีคนสนใจเยอะนะคะ เพราะว่าได้ขึ้นเขาสนุกสนาน ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นี่จะเดินทางตอน 13.05 นะคะ ก็ต่อไปก็คือธนบุรีน้ำตกนะคะ ก็จะมีที่นี่จะมีตอน 13.55 นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ก็ไปถึงน้ำตกคือกาญจนบุรีนะคะ จริงๆมีช่วงเช้าด้วยหรือเปล่า แล้วก็จะมี
โปรดทราบนะครับอีกสักครู่มีกำหนดเข้าเทียบชานชาลาที่ 1นะครับผู้โดยสารเดินข้ามไปมาอยู่ชิดขอบชานชาลาที่1โปรดใช้ความระมัดระวังด้วยครับ
ธนบุรี ราชบุรีนะคะ ก็ ได้ไปได้หลายที่เลยนะคะ จองตั๋วง่ายๆนะคะ ถ้าจองใช้บัตรประชาชนนะคะ แต่ถ้าไม่ได้จองมาซื้อเลยก็ไม่ต้องใช้ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะคะ กับมะนาวก้าวเดิน
คนละ 42 บาทเองก็ไม่ได้แพงอะไรเท่าไหร่
นี่นะคะ เดินทาง 7.30 นะคะ 42 บาทใช้เวลาเดินทางน่าจะประมาณ 4 ชั่วโมงนะ
ถึงก็ 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
ก็ คือค่าตั๋วเดินทาง42 บาทก็จริงแต่ค่ากินบนรถไฟก็แล้วตามอัธยาศัย
เมนูวันนี้นี่จัดเต็มนะคะ
โอ้ ค่ะ
วันนี้ที่เราไปหัวหินเนี่ยเพราะว่าอะไรคะประเด็นเลย
เราจะไปกิน ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก บนรถไฟ
ชัวร์แน่นอนนะคะ รอบครั้งนั้นมะนาวหลงไปรอบนึง ตอนนี้เราไปธนบุรีหลังสวนนะคะ อันนี้แน่นอนถูกต้อง ที่นั่งก็ ตื่นเต้นแต่เช้าเลยนะคะ นี่เรานั่งฝั่งนี้นะคะ นี่เลย หมูปิ้งข้าวเหนียวนะคะ ทีเด็ด ของสถานีรถไฟธนบุรี เนี่ยค่ะห่อเล็กๆนี่เท่าไหร่นะคะ 10 บาท เรามาถึงนครปฐมแล้วนะคะ ก็มีเมนูเด็ดนะคะ แอนแอน โอ้ เป็นหมี่เหลืองด้วย น่ากินมาก น้ำลายไหล ห่อนี้ แค่10 บาทเองนะ กินแล้ว ยังไม่ทันจะผ่านไปถึงไหนนะคะ ก็เมนูที่3แล้ว คือสาคูนะคะมะนาวชอบ ทานสาคูที่นครปฐมเพราะว่าพริกเผ็ดดี เผ็ดมาก เมนูที่3
ใส่พริกกับไม่ใส่พริก
อย่างละห่อ อันนี้เผ็ด อันนี้ไม่เผ็ด ก็เลยมา ข้ามจังหวัดแล้วเพิ่งจะสามารถกินได้นะคะ เพราะว่า หลายเมนูแล้ว ไหนที่นี่ของ ร้านป้าจิ๋มนะคะ
มันขยี้เยอะเลย
เป็นอย่างนี้ มันจะติดกันฉะนั้น ต้องขยี้ขยี้ รู้สึกว่าค่ารถไฟนะคะ ไปกลับเนี่ย 42 คูณ 2 84 บาทนะคะ แต่ตอนเนี้ยรอบเดียวเนี่ย กินนู่นกินนี่กินนั่นนี่มันเกินแล้วนะ <laughs> มันเกิน 84 บาทแล้วเนี่ย กิจกรรมดีนะคะ เยอะ มาก อุ้ยมันยังไม่ออกจากกันเลย โอเค บนรถไฟนะคะ มีทุกอย่างเลย อาหารเครื่องดื่มขนมของฝาก ไม่มีเหงาเลย มาตลอด ไม่หิวก็ต้องหิว
หัวหินไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
เกือบแล้วเกือบจะลงไม่ทันนะคะ
หนองแก
นั่งรถเพลินเลย
ไปหยุดรถส่งศูนย์ปฏิพัฒน์เป็นสถานีต่อไปครับ
ตอนนี้มะนาวก็อยู่ที่หัวหินแล้ว สถานีหัวหินสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไป โอ้โห ถ้าเลยไปนี่ทำไงคะเนี่ยคุณมานาย
ก็ไปนอนสวนสนแทน ยังไงก็ยังไม่จ่ายค่าที่พักอยู่แล้ว
<laughs> มัวแต่เพลิน ไปเรา
ไปกาแฟ
ไปกินกาแฟตรงนู้น พอลงจากรถไฟเนาะ เราก็ เลี้ยวขวา ถึงแล้ว หัวหินนะคะ ทริปนี้เราจะเป็นทำตัวแบบว่าชิลๆมาก เพราะเราอยู่กันถึง2คืนเลย ที่นี่เลยนะคะ ร้านกาแฟ สถานีกาแฟหัวหิน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย
Baby. <laughs> Yeah.
นี่นะคะ คุณลุงพาไปส่ง
การุณเกสต์เฮาส์
เมื่อก่อนชื่อ karoon เกสต์เฮาส์ตอนนี้เปลี่ยนเป็นการุณ26
นั่นแหละฮะการุณเดียวมีที่
23
23 26
เดียว
23
ให้หวยเขาอีกแล้ว
ลดไป
<laughs>
3
เดี๋ยว ก็เหมาไปเลยนะคะ จริงๆก็เดินไปได้
ใช่ครับเหมาครับ
แต่ว่าขี้เกียจมัน
ครับ
ก็ราคามาตรฐาน
ร้อน
ราคามาตรฐานเลย
นั้น 150เนี่ยเพราะว่า
ใช
ใช่ครับ
่
มาใครแล้วก็100
150เหมือนกัน โอ้คันนี้เลยนั่นเนี่ย
รถเก่าแล้วครับ
เท่ไปเลย คุ้นเคยไหมคะ ถนน แถบเลียบชายหาดหัวหิน
เส้นนี้เป็นเส้นที่ จริงๆแหละชอบมาพักมาก ก็บอก กับมะนาวหลายรอบแล้วว่าเนี่ยที่วัน ช่วงเวลาว่างๆเนี่ย ไปไหนได้ไม่ไกลเนี่ยมาพักหัวหินเนี่ยแหละสบายสุดแล้ว
ถ้ามองอย่างนี้นะ เรานึกว่าเชียงคานเลยเนาะ
เออ
เนี่ยมองผ่านกล้องไปจะเห็นเป็นร้านค้า
ซีวิว
ที่นี่เลยนะคะ karoon23 ที่เราจะพักกันนะคะ ไม่รู้ว่าห้องเราจะเลขที่เท่าไหร่ ลมเย็นสบายมากเลยนะคะ เพราะว่าสุดทางเดิน ที่มีห้องสองด้านนั่นก็คือชายทะเล มาถึงกันแล้วนะคะ ชายหาด ทะเลหัวหินนะคะ วันนี้รู้สึกว่าคลื่นลมแรงมาก น้ำไม่ใสนะคะ แต่ว่า มาดูกันช่วงเย็นๆ ว้าวอิจฉาไหม เตียงให้นั่งด้วย นอนดีกว่า ค่ะเราก็เข้ามาชมบรรยากาศ ในห้องเล็กๆน่ารักสะอาดของ karoon23 นะคะ ที่ทำขึ้นมาใหม่ มีตู้เย็นมี air condition แล้วก็มีม่านปิดด้วยนะคะ ที่นอนข้างๆนี่ก็จะมองเห็นชายหาดนะคะ ถ้าห้อง ฝั่งซ้ายมือนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้นะคะมะนาวอยู่ที่ karoon23 นะคะ หัวหินอยู่ติดกับชายหาดทะเลหัวหินนะคะ แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกคลื่นลมแรงมากนะคะ ไม่เห็นหาดเลย ปกติเคยมาก็จะมีชายหาดนี่เดินยาวไปได้จนถึงเกือบวัดเขาตะเกียบเลยนะคะ แต่มาครั้งนี้ เช้าก็ไม่มีหาดให้เดินนะคะ น้ำขึ้นมาก มากเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่วงเย็นแค่นิดหน่อยเองนะคะ แล้วก็คลื่นค่อนข้างแรงไม่นิ่ง และพระอาทิตย์ไม่มานะคะ แสงนิดเดียวเองดูนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังอยู่อีกวันหนึ่งแล้วเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้แสงพระอาทิตย์สวยๆไหมนะ เราจะเดินไป ที่เขากันลมกันคลื่นแรงเลยนะคะ ด้านหลังมะนาว และนู่นก็คือพระอาทิตย์มะนาวมาแล้ว แน่ๆเดี๋ยวเราเข้าไปรับประทานมีเยอะมากเลยมีทั้งโจ๊กทั้งข้าว ข้าวมันไก่ข้าวหมูทอดอาหารตามสั่งเกาเหลาเย็นตาโฟโอ้โหจัดเต็ม เมนูเรานะคะวันนี้โจ๊กหมู โอวัลติน เมนูแนะนำเลยนะคะจานนี้100 บาท ใครๆก็ต้องมาทานอาหารเช้าหรือไม่ก็อาหารซีฟู้ดในตอนเย็นที่นี่นะคะ เช้านี้มีโอ้โหอาหารเยอะมากตั้งแต่ เย็นตาโฟข้าวมันไก่ ต้มเครื่องในโจ๊ก ทุกอย่างเลยแล้วก็ที่แน่ๆพวก กาแฟนี่อร่อยมาก สูตรดั้งเดิมเลยนะคะเพราะอากงชงเองใช่หรือเปล่า <laughs> แล้วมาดูจานแนะนำนะคะ จานนี้ ลูกชิ้นทอดคู่กับ หอยจ้อ ทอดมาร้อนๆเลย อือหือ ดีจริงๆ กี่ปีโจเฉยๆกี่ปีแล้วคะรุ่นเนี้ยเนาะตั้งแต่
โชว์เฉยๆหลายปีแล้ว ตั้งแต่พี่เด็กๆอ่ะ
หนูยังไม่เกิดเลยมั้งเนี่ย
แต่เมื่อก่อน มันเป็นนมแท้อันนี้มันเป็นนมเทียมมันจะไม่อร่อย
อ๋อ ใช่ไหมคะเมื่อก่อนนี้เป็นนมแท้แบบนี้ใช่ไหมคะตอนนี้เป็นนมเทียม นมแท้ไม่มีแล้ว
ใช้อย่างนี้
อ๋อนี่ตัวนี้นะคะเข้มข้นที่เราได้
ใช้อย่างนี้
ทานกันเมื่อกี้
ที่มันไม่มีขายด้วยแหละ
อร่อยมากเลยค่ะ
มันยังมีแต่มันไม่มีขายขายที่อื่น
อ๋อ ขายที่อื่น
ไม่ได้ขายที่จังหวัดอื่น
ค่ะแต่ได้หนูเห็นกระป๋องอันนี้แล้วแบบ คุณค่า
อะไรนะ
ข้าราชการพนักงานคนงาน กรมทางแขวงการ
ทาง
ทางหัวหินสร้างประตูซุ้มพุทธศักราช2491 3,500 บาท โอ้โห สมัยก่อนเนี่ยคงจะมากมายแน่ๆเลย 3,500 บาทเนี่ยนะคะเพราะมัน เป็นร้อยปีเลยไหมเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ประตูซุ้มที่ วัด อัมพารามหัวหิน อันนี้ก็ ปิดไปแล้วนะคะ เพราะว่ามีประตูวัด ใหม่ที่ใหญ่ กว่านี้อีกตั้ง2 เท่านะคะ ประตูวัดเก่าก็ต้อง ปิดไป
เพราะตอนนี้เขาทำเป็นทางเท้าแล้วไม่ได้เป็นทางเข้าแล้ว
ที่หัวหินนี่ก็จะมี กราฟฟิตี้ให้เราถ่ายภาพเล่นเป็นระยะระยะเลยนะคะ ตอนนี้มะนาวก็มาอยู่ที่นี่เลยนะคะ อนุสาวรีย์ ใช่หรือเปล่า นะคะแชมเปี้ยนโลกมวยสากลคนแรกนะคะของประเทศไทยก็คือ โขนกิ่งเพชร มีอนุสาวรีย์เป็น ของท่านด้วยนะคะสุดยอดค่ะ เราก็นั่งรถโดยสารสีเขียวนะคะ มาที่ วัดเขาตะเ
กียบคนละเท่าไหร่คะ
คนละ10 บาท
ประหยัดมากเยี่ยมไปเลย
ครับ ใครนะเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้ก่อน ครับขอบคุณครับ
คุณค่ะ โอ้ถ้าน้ำขึ้นนี่เราคงจะไปไม่ได้แน่เลย วาย หลังจากที่ไหว้พระ จุดธูปไหว้พระเรียบร้อยนะคะเราก็จะเดินขึ้นไปชมวิวที่ด้านบนวัดเขาตะเกียบกันนะคะ บนสุดนะคะ ก็จะเห็นวิว ชายหาดหัวหินนะคะ เดี๋ยวเรากลับกันได้แล้ว โอ้โหน่ารับประทานมากเลยนะคะร้านนี้เราแนะนำเลยเพราะว่าอาหารอร่อยแล้วก็ราคาถูกด้วย เป็นไง ดูบรรยากาศ
เอาใช่ไหม โอ้
มีน้องหมีให้เล่นด้วยนะคะ
เป็นกล่องของขวัญค่ะ
กล่องของขวัญโอ้โหจากทางร้านนะน่ารักมากเลย
ร้านชื่อว่าอะไรนะ
ร้านชื่ออะไรนะคะ
มันตาชาโต
มันตาชาโตะได้มาแล้วนะคะเราจะได้อะไรเอาหมีกลับบ้าน
ขออนุญาตนะครับ
อันนั้นต้องกินครบ20,000
อันนี้ลูกค้าได้ discount 5%นะครับ
ว้าวขอบคุณค่ะโอ้
เป็นส่วนลดของวันนี้นะ
ครับ
โหขอบคุณนะคะอร่อยมากๆเลยชอบมาก
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
นะคะใครผ่านมาทางนี้นะคะอยู่ที่ซอยอะไรคะ แถวนี้
ซอยเรียบเคหะ
แนบเคหะ
เรียบหน้าเคหะ
แนบเคหะ
แนบ เคหะ
55
55ซอยนี้ก็เราจะเดินเชื่อมไปถึงชายหาดหัวหินเลยนะคะ
เราชอบเดินมาเพราะมันใกล้กับแพร่พันธุ์
ซึ่ง ใช่ <laughs> ใกล้ๆกับซอยแพร่พันธุ์ข้างหน้านี่เหรอ นำกลับบ้านได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเอา
ดูเค้กก็ดูหนมก่อนป่ะ
เจ๊อิ่มมากอ่ะ
ครับ
ตอนแรกอยากกินอันนี้แต่ว่าคงจะไม่ไหว เพราะเรากินอาหารไปเยอะเลย โอ้ยน่าทาน50 บาท ถูก
ถ้ามาเรามาตอนบ่ายก็ชาส้มชา
โอ้ยอิ่ม ปะ อร่อยมากๆนะคะแล้วมาทานกันเยอะ
ครับ มากนะครับ
เออ
ครับ
ๆ ที่นี่นะคะ karoon23 นะคะ ติด ชายหาดหัวหินเลยนะคะ วันนี้ทะเลสีสวยแล้วนะคะ แล้วก็มีพระอาทิตย์มาอรุณสวัสดิ์พวกเราตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็แสงจะสวยงามแบบนี้ ตื่นมานี่ไม่ต้องไปไหนนะคะ ตื่นมาแล้วก็เดินมาเก็บภาพเก็บวิดีโอไปอวดเพื่อนๆ ให้มาเที่ยวที่หัวหินนะคะ พักที่ karoon23 ที่พักไม่แพงหลักร้อยนะคะ แต่ชมวิวนะคะ วิวหลักล้านมาเที่ยวกันนะคะ
แต่ถ้าลูกดีแล้วแม่รัก
<laughs> ไม่กล้านั่งกลัวม้าหลังหัก <laughs> ค่ะ
อ๋อไม่ต้องกลัวค่ะม้ามันเชื่องค่ะขึ้นนั่งถ่ายรูปได้ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ อันนี้นั่งชั่วโมงเท่าไหร่อะคะ
ถ้าเป็นรอบรอบหนึ่ง300 บาทค่ะ
รอบละ300 นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่านั่งถ่ายรูปเป็นก็50 บาทค่ะ
อ๋อ ถ้านั่งถ่ายรูป50 บาท <laughs> ไม่กล้านั่งอะดิ
ค่ะ ไม่
เดี๋ยวจ่าย
ม้าจะหลังหักหรือเปล่า
ต้องกลัวค่ะ ค่ะ
เราจะทำม้าหลังหักไหม
ลำเท่าเรา 20 โลค่ะ
โอ
น้องม้า
้
ชื่อสโนว์ค่ะ
ชื่ออะไรคะนี่น่ารักจัง เราจะขึ้นไปถ่ายรูปยอมไหมเนี่ย
ยอมค่ะ <laughs>
<laughs>
ชื่อสโนว์ค่ะตัวนี้
ตัวนิ่มมากๆเลยนะคะ
อาบน้ำทุกเช้าค่ะพี่
น่ารักมากเลยว้าย
มาสะบัดเฉยๆไม่ทำอะไรหรอกค่ะ
กลัวกลัว
เดี๋ยวเช้าที่ทำอะไร
ก็จะขึ้นม้านะคะ ถ้าขึ้นไปถ่ายภาพเฉยๆพี่เขาคิดแค่50 บาทเองนะคะ
โอ้เจ๋งเจ๋ง
ก็เป็นค่าอาหารม้าแต่จริงๆก็สงสารม้าเพราะว่าเราตัวใหญ่นะคะ
เท้าข้างซ้ายใส่เข้าไปค่ะ
เดี๋ยวลองดู
วิธีการขึ้น
อ่า
โอ้กางเกงก็
แล้ว
ค่อนข้าง
จับหัวอาอย่างละข้าง
แบบนี้เหรอคะ
หนึ่งสองสาม ค่อยจับไม่ต้องกลัว จับไปเลยนะคะ ขาใส่อย่างนี้ ขาอย่างว่าไม่กลัว จับขาด้านล่างนะคะ
โอเคปึ๊บปึ๊บ
ไม่ต้องกลัวค่ะขึ้นมา
สนุกดีนะคะ ถ้าใครมาที่ชายหาดหัวหินนะคะ อย่าลืมนะคะมานั่งน้องม้าอย่างมะนาวเนี่ย ขนาดน้ำหนักนะ70น้องม้าก็ยังยอมให้ขึ้นเลย <laughs> ขอบคุณมากนะ
โลค่ะ จับลงเลย
เดี๋ยวแป๊บ
คะ
พี่ชายยืนของเราค่ะ
นึง
ก็วางขาเถอะค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษนะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ ไป รอบเล็กๆนะคะ คุณพี่เขาก็ไม่ได้คิดแพงเลยนะคะ นั่งถ่ายภาพ50 บาท เดินเล่นนิดหน่อยเนี่ยน่ารักมากๆนะคะ แต่ถ้าเป็นไกลๆ
300 บาท
300 บาทนะคะ โอ้ขอบคุณนะคะ สุขสบายจริงๆเลยนะคะ ที่ชายหาดหัวหิน มาใช้เวลาที่นี่รับรองสุดยอด ค่ะ ตอนนี้นะคะมะนาวก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟหัวหินแล้วนะคะ ตั๋ว จะมีเวลา 14.10 นะคะ ไปลงที่สถานีกรุงเทพหรือที่เรียกว่าหัวลำโพงนะคะ ใช้เวลาเดินทางไปถึงที่กรุงเทพประมาณ 19.00 นะคะ ค่าตั๋วขากลับแพงกว่า 2 บาท ราคา 44 บาทต่อท่านค่ะ อร่อยจ้า
อร่อยแน่นอน ข้าวกระทงนะคะ 10 บาทเอง
10 บาท
10 บาท มีไข่น่ารักอยู่หนึ่งสิ
กินไข่คำหนึ่งก็หมดแล้วว่า